ที่กรุง berlin ประตูนี้สำคัญมากเวลาใครรบชนะปุ๊บในทหารเยอรมันก็จะเดินผ่านตรงนี้ แต่ตอนแพ้สงครามรัสเซียบุกก็บุกเข้าไปทางนี้ ถล่ม berlin ราบคาบที่เมืองใหม่หมด ของเก่าโดนระเบิดทลายเหมือนเดรสเดนน่ะ สวยมาก วันนี้มาสุดท้ายแล้วเราจะกลับบ้านแล้วครับ
ถ้าเครื่องบินออก
ถ้าเครื่องบินออก สวยมากสวยมากนี่ถ่ายรถมาเนี่ยตรงนี้เราเลี้ยวไปข้างขวานี่จะเป็นรัฐสภาสภาไรชส์ตัก โดนระเบิดหมดครับตรงนี้เมืองหลวงนี่สำคัญมากของเยอรมนี อันนี้กำแพง berlin เมื่อกี้ไปดูเป็นชาลี checkpoint ที่เขาไว้มีป้อมอเมริกันตั้งไว้แล้วแต่ตรงนั้นกำแพงก็ทุบหมดแล้ว อันนี้เป็นกำแพงจริงๆที่เหลืออยู่เนี่ย อันนี้ไอ้ภาพเขียนนี่มาทำที่หลัง กำแพงสูงไม่มากสูงประมาณ2 เมตรกว่าแล้วก็มีป้อมเป็นระยะระยะใครปีนนี่ยิงหมดเลยอันนี้เขาเรียก Berlin Wall มันก็ไม่สวยแต่มันเป็นสัญลักษณ์ ใครมาก็ต้องแวะมาดู อันนี้สวยมากข้างหลังเป็น berlin โดมมี3โดม อลังการสุดๆรอบๆเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะคงจะต้องมาเดินเที่ยวอีกทีถ้าวันนี้ได้กลับก็คงไม่ได้มานะแต่กำลังสงสัยว่าจะได้กลับวันนี้หรือเปล่า สวยมากครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปเดินดูพิพิธภัณฑ์ข้างๆตอนนี้เขาเรียกเป็นเกาะพิพิธภัณฑ์ มีพิพิธภัณฑ์เยอะแยะไปหมด
อ่า
สวยมากครับ